ขอขวานไปเลือกเอา
ช้าง
เอา
พี่โรดเขินเขิน
นอนหงายเลย ขอน้ำมนต์หน่อยนะป่ะนะอ่ะเดี๋ยวเป่าทั้งตัวแล้วกัน เสกทั้งตัวนะ ผีใจโหงกับงูพิษเขาอยู่นะเนี่ย นี่เขาเป็นลูกขุนช้างเนี่ยนะเนี่ย
คนสุพรรณไง
ฮะ
คนสุพรรณ
แล้วไม่บอกนะขุนช้างมาคุ้มครองเขานะไปไหว้ขุนช้าง
เหรอ
ขุนช้างคุ้มครอง
เขามีรูปคุณช้างเขาไม่ยอมห้อยอะ
น่ะเห็นไหม
ไปห้อยอะไรก็ไม่รู้
เอาขุนช้างห้อยไว้จะได้รวย
อืม
ขุนช้างบอกมันลูกกู
เคยได้มาห้อยถูกวันที่สี่แล้วไม่เอาไม่ห้อยอะ
นะ
กลัวไงกลัวถูกไง
หาเรื่อง
กลัวถูกกลัวรวยไง
กลัวถูก
แล้วร้านก็ที่หนึ่งไงเนี่ยอืมดื้อ
กลัวรวย นี่ลูกขุนช้างโดยตรงนะขุนช้างมาฟ้องผมเนี่ยมันลูกกูนะ
อืมคนสุพรรณ
แต่ไม่ได้บอกผมว่าอยู่สุพรรณถูกต้องไหม
ใช่
เออ แล้วเคยแขวนขุนช้างด้วยใช่ไหม
ได้มาเคยแฝนแล้วก็ไม่แฝน
แล้วถูกรางวัลไหม
รางวัลที่สี่รอบนั้น
เออ
นานแล้ว
แล้วทำไมไม่แขวนอีก
ก็ไม่รู้เขาดื้อ
นี่พูดรอบสองแล้วนะ
จ้ะ
นี่ขุนช้างมาบอกรอบสองแล้วนะให้แขวนนั่นนะ เอาหายแล้วนี่ เดินขุนช้างมาฟ้องแล้ว เป็นไง ลงยัง
ลงละ
เออศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบเนี่ย
เออ เป็นแขวนขุนช้างนะพี่นะ
วันนั้นยังเจอวันนั้นยัง
มีหรือเปล่า
นะ
เจออยู่เลยอยู่ไหนวะ
มีหรือเปล่าขุนช้าง
นี่
ไม่มีเอาไหมผมนะ ไม่อยากแขวนเอาไหมผม
รุ่นเก่าด้วยนะคุณช้างว่ะ
เออ ไม่อยากแขวนเอาไหมผม